เบิ่งอีกพี่น้อง สิได้บ่ตัวนี้หมานบ่นี่
โอ
หมู
้
หมานอยู่พ่อใหญ่สารเอ
พอหาซื้อมาอีกอยู่ในกุ้ง
้ย อืม ไอ้ใส่
อ่าได้กระปูป่นแล้ว
เออ อืมได้อีปูพร้อมตัวหนึ่ง
อีปูเขาก็ได้เอานั้น
อืมปูกินกุ้งหมด <laughs>
เอ้ย
เอ้ยหมานอยู่มื้อนี้
โอ้ยมันจะได้ยังไง
หมาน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 โอ้ยเพิ่นกินเพิ่นขาดตัวนี้
มันขาด
เพิ่นก็ออกอะเนาะอืมแต่ว่าก็พอได้อยู่พี่น้อง
อืม
พอได้ป่นอยู่ วางนี่ละพ่อ ชมบรรยากาศรอบๆ
มาเอาอันนี้มาใส่
ไปต่อพี่น้องอีกหลังหนึ่ง อีกต้นหนึ่งพ่อใหญ่สารเอาไว้ไสเนาะบัดนี้หมานบ่พ่อ น้ำใสใส น้ำใสดี
อืม มอง
อุ๊ยมันใส่หม้อง
อืมจะดี ใส่มอง ทุกเส้นมั้ง
ได้บ่ตัวนี้ ได้หอยหลาย มีแต่หอยมีแต่หอยมีแต่หอย
อือ
พระเจ้าใส่หม้อง ปลากล้วยเพิ่น ขึ้นมาสิหมานบ่ เออคืออยู่ตัวละหมาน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 
อ่า
เอาจุ่มน้ำมึงพอ จุ่มน้ำ
หากินก็พอได้กินอยู่
อืม
อ่ะได้หอดปลาบู
อ้าว
ได้หอดปลาบู
ได้ป่นด้วยปลาบูได้ป่นด้วย พ่อใหญ่สารเทใส่ในนี่ เทลงมาพอ
คนไทยกับปูปลาบูเอ้าขาดว่า
อุ้ย
แงงก็ดี
ขาดหมดตอนนั้น
แงงก็ขาดว่าแล้วล่ะ
อืม
โอ้หลายปีเนาะ ตั้งแต่ปี
น้ำท่วม
เออปี
ใหม่ๆพุ่น เก็บรักษาไว้กันนี่ตัว
ปี
ขนาดรักษาดีนะนี่นะ ชมบรรยากาศพี่น้องท้องไร่ท้องนา นาเพิ่นเด้อบ่แม่นนาข่อย บรรยากาศสดชื่นยามเช้า อันนี้ก็กล้วยเพิ่น งามงาม กล้วยเครือนี่จะได้งามแท้ จักหน่อยก็ได้อยู่ได้กินแล้ว พ่อใหญ่สาร น่ะบักพร้าวเพิ่นก็ดกดกพี่น้อง ดกคักดกแน่ เพิ่นปลูก ปลูกทิ้งไว้ข้างนาเพิ่น อื้อหือ ธรรมชาติสวยงามนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ